การฝึกแบบ Resistance Training Method หรือการฝึกโดยใช้แรงต้านนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเรียกการฝึกแบบใช้แรงต้านอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าการฝึก Weight Training นะครับโดยหรือการฝึกโดยใช้น้ำหนักก็ได้นะครับ ทั้งสองอย่างมีลักษณะ เดียวกันก็คือใช้แรงต้านเป็นตัวกระตุ้นให้กล้ามเนื้อ มีพัฒนาการด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ โดยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราอาจจะเพิ่มขึ้นด้านความแข็งแรงสูงสุด ด้านขนาดของกล้ามเนื้อ ด้านกำลังของกล้ามเนื้อ ด้านกำลังความอดทนของกล้ามเนื้อหรือว่าอีกด้านหนึ่งก็คือความอดทนของกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น Resistance Training Method หรือการฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยสามารถ ทำคุณประโยชน์ในการฝึกซ้อมให้กับนักกีฬาได้อย่าง หลากหลายแล้วก็มีคุณภาพการฝึกเป็นที่ยอมรับของ นักกีฬาชั้นนำหรือผู้สอนชั้นนำทั่วโลก ในการฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยการ ออกแบบการฝึกเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องออกแบบการฝึกให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการฝึกนะครับเสร็จแล้ว เวลาที่เราฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก อุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการฝึกได้อย่างหลากหลายนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกแรงต้านเนี่ยมีหลายประเภทมาก ถ้าอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานหน่อยซึ่งอยู่ในยิมต่างๆหรืออยู่ในศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะเป็นอุปกรณ์พวก Machine Weight หรืออุปกรณ์ที่เป็น Stationary นะครับ อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายและมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คืออุปกรณ์ที่เป็น Free Weight เป็นบาร์เบลดัมเบลนะครับ อุปกรณ์อีกรูปแบบหนึ่งก็สามารถเลือกใช้ได้ยกตัวอย่างเช่นลูก medicine ball ยางยืดนะครับแม้กระทั่งแรงต้านของน้ำก็สามารถที่จะนำมาใช้ ในรูปแบบของการฝึกแบบแรงต้านได้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราจะพบว่าการฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยเป็นที่นิยมแพร่หลาย แล้วก็เป็น เป็นการฝึก ที่ถูก จัดลำดับการฝึกเนี่ยเป็นการฝึกที่มีความสำคัญลำดับแรกๆของการฝึกสมรรถภาพทางกาย เพราะฉะนั้นรูปแบบวิธีการฝึกเนี่ย นอกจากที่เราจะจัดแรงต้านอย่างเหมาะสมแล้วเนี่ยเรายังมีความจำเป็นจะต้องจัดแนวแรงของการฝึก ให้มีประสิทธิภาพดังนั้นเราจะพบว่าบางครั้งก็จะมีการออกแบบอุปกรณ์การฝึกให้มีการเคลื่อนไหวที่สอดคล้อง กับกิจกรรมการเคลื่อนไหวจริงของกีฬาชนิดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการฝึกรูปแบบนี้ก็จะเรียกว่าการฝึกที่เป็นการฝึกความแข็งแรงเฉพาะประเภท ประโยชน์ของการฝึกแบบใช้แรงต้านนะครับมีความสำคัญต่อเอ่อความสามารถทางการกีฬา เพราะฉะนั้น เราจะพบว่าประโยชน์ของการฝึกแบบใช้แรงต้านเนี่ยสามารถจำแนกออกเป็นได้หลายข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง เอ่อ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ทางการกีฬา หรือเพิ่มความสามารถทางการกีฬาของนักกีฬาให้สูงขึ้น เพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การเคลื่อนไหวสามารถทำได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ข้อที่สองนะครับการฝึก โดยใช้แรงต้านเนี่ยเมื่อกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงขึ้นและบางครั้งเราสามารถคัดเลือกเอ็กซ์ไซส์ที่ส่งผลต่อการป้องกันการบาดเจ็บทางการกีฬา เพราะฉะนั้นประโยชน์อีกด้านหนึ่งของการฝึกโดยใช้แรงต้านก็เป็นส่วนหนึ่งของการการของการป้องกันการบาดเจ็บทางการกีฬานะครับ ข้อที่สามเมื่อนักกีฬาเกิดการบาดเจ็บแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้กิจกรรมการใช้แรงต้านเนี่ยครับ ในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายนะฮะ และข้อที่สี่เป็นประโยชน์สำหรับ ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็คือการฝึกโดยใช้แรงต้านเป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยปกติแล้วเนี่ยการฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของนักกีฬา ให้มี ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สูงขึ้นนะครับด้านหนึ่งให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสูงขึ้นด้านหนึ่งให้กำลังความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสูงขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยนะครับท่านผู้สอนและนักกีฬาทุกท่านเนี่ยควรจะต้องรู้ว่า ความแข็งแรง ที่เราต้องการฝึกเนี่ยมันถูกจำแนกออกเป็นกี่ประเภทนะครับ ความแข็งแรงในการฝึก โดยใช้แรงต้านเนี่ยมันต้องถูกจำแนกออกเป็นหลายประเภทด้วยกันนะประเภทที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าความแข็งแรงสูงสุดหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า maximal strength นะครับ ความแข็งแรงสูงสุดเนี่ยหมายถึง กล้ามเนื้อสามารถทำงานต้านทานกับแรงต้านหนึ่งครั้ง ได้ปริมาณน้ำหนักสูงสุดออกมานั่นคือความแข็งแรงสูงสุดนะครับ ประเภทที่สองนะครับเราเรียกว่า กำลังความแข็งแรง นะครับกำลังความแข็งแรงหรือที่เราเรียกว่า power หรือบางคนอาจจะถูกเรียกอาจจะเรียกว่า speed strength นะครับ speed strength หรืออาจจะเรียกว่า power ซึ่งคำว่า speed strength และ power เนี่ยมีมีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันแต่ถ้าเราเรียกว่า speed strength เนี่ยเราสามารถจำแนกประเภทของความแข็งแรงประเภท power เนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับกำลังความแข็งแรงหรือ power ชนิดที่หนึ่งเนี่ยคือกำลังความแข็งแรงที่มีลักษณะเด่น ด้านความแข็งแรงนะครับเป็นกำลังความแข็งแรง ที่ใช้ความแข็งแรงเป็นรากฐานที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงสูงสุดก็จะมีความสำคัญต่อ กำลังของกล้ามเนื้อชนิดนี้ ยกตัวอย่างเช่น นักยกหนักเนี่ยเป็นนักกีฬาชนิดหนึ่งที่ใช้กำลังความแข็งแรงสูงมากนะครับ อันนี้เราเรียกว่า Speed Strength Predominant Strength กำลังความแข็งแรงที่มีลักษณะเด่นทางด้านความแข็งแรงนะครับ ต่อไปครับ กำลังความแข็งแรงประเภทที่สองเนี่ยเป็นกำลังความแข็งแรงที่มีลักษณะเด่นด้านความเร็ว หรือที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็น Speed Strength Predominant Speed นะครับมีลักษณะเด่นไปทางด้านความเร็ว พวกนักวิ่งระยะสั้น พวกนักกระโดด นักกีฬาที่ใช้ความรวดเร็วในสนาม พวกนี้ต้องการกำลังความแข็งแรงที่มีลักษณะเด่นทางด้านความเร็วนะครับ กำลังของกล้ามเนื้อประเภทที่สามเนี่ยเราเรียกว่ากำลังความอดทน หรือที่ จะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า power endurance นะครับ เป็นลักษณะของการใช้กำลัง ที่สามารถยืนระยะการใช้กำลังพละกำลัง ในการเคลื่อนที่นั้นได้เป็น ระยะเวลายาวนานขึ้นนะครับ ซึ่งส่งอาจจะส่งผลต่อ speed endurance หรือความเร็วอดทน ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ในสนามฟุตบอลได้ด้วยความเร็วสูงได้หลายเที่ยว ส่งผลต่อการกระโดดของนักวอลเลย์บอลได้จำนวนจัมป์ได้จำนวนครั้งในการกระโดดที่มีประสิทธิภาพสูงจำนวนครั้งได้มาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักวอลเลย์บอลเนี่ยต้องโดด ต้องกระโดดตีบอลหรือกระโดดบล็อกบอลเนี่ยในแต่ละแมตช์การแข่งขันเกินกว่า สองร้อย ครั้งเนี่ยนักวอลเลย์บอลก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ power endurance หรือกำลังความอดทนของกล้ามเนื้อในการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน ความแข็งแรงประเภทที่สามเนี่ยครับเป็นความแข็งแรง ที่มีลักษณะเฉพาะนะครับซึ่งจริงๆเป็นกำลังชนิดหนึ่ง แต่เพื่อแยกออกมาให้มีความชัดเจนเนี่ยจึงเป็นความแข็งแรงที่มีลักษณะเฉพาะ เราเรียกว่าความแข็งแรงแบบสะท้อนกลับ หรือที่เราเรียกว่า reactive strength นะครับลักษณะของการฝึกความแข็งแรงประเภทนี้ก็จะเป็นลักษณะของการฝึกที่เรียกว่าเป็นการฝึก plyometric นะครับซึ่งเกิดสภาวะการเหยียดออกและหดตัวสั้นเข้าของกล้ามเนื้อ ทำงานร่วมกันอย่างรวดเร็วนะครับ ความแข็งแรงประเภทที่สี่นะเป็นความแข็งแรงที่เรียกว่าความอดทนของกล้ามเนื้อ หรือที่เราเรียกว่า muscular endurance นะครับ การฝึกที่ก่อให้เกิด muscular endurance เนี่ยเราต้องใช้แรงต้านต่ำแต่จำนวนครั้งในการฝึกเยอะ กีฬาหลายประเภทต้องการความอดทนของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะ กีฬาที่ใช้ระยะทางในการแข่งขัน เช่นกลุ่มนักวิ่งมาราธอน กลุ่มเรือกันเชียงที่เป็นการเป็นเรือพายที่ใช้ระยะทางในการแข่งขันในในระยะไกลนะครับ กีฬาอีกหลายชนิดที่ต้องการความอดทนของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้น ความแข็งแรงประเภทความอดทนของกล้ามเนื้อก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเล่นกีฬาของนักกีฬาในหลายประเภทนะครับ ความแข็งแรงประเภทที่ห้านะครับ เป็นความแข็งแรงที่เอารูปแบบของการฝึกความแข็งแรงนั้นเข้าสู่กระบวนการการเคลื่อนไหวของกีฬาประเภทต่างๆนะครับ เราเรียกมันว่าความแข็งแรงเฉพาะประเภทกีฬา หรือที่เรียกว่า Event Specific Strength ในตัว Event Specific Strength เนี่ยเราต้องออกแบบรูปแบบท่าทางการเคลื่อนไหวในการฝึกความแข็งแรง ให้คล้ายคลึงหรือใกล้เคียงรูปแบบการเคลื่อนไหวจริงมากที่สุดในกีฬาประเภทต่างๆ ในการฝึกโดยใช้แรงต้านเนี่ยครับเราสามารถเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ อันแรกเลยง่ายๆเลยคือน้ำหนักตัวของผู้ฝึกนะครับ รูปแบบที่สองก็เป็นพวก free weight barbell dumbbell นะ รูปแบบที่สามเนี่ยเป็น weight แบบสถานีหรือ stationary weight นะครับ รูปแบบที่สี่ก็คือการใช้ยางยืด รูปแบบที่ห้าลูก medicine ball นะฮะ รูปแบบที่หกนะครับการวิ่งขึ้นเนินหรือการวิ่งขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นบันไดนะครับ รูปแบบที่เจ็ด ไอ้ที่เป็นเชือกแขวนหรือที่เราเรียกว่า ที อาร์ เอ็กซ์ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์การฝึกอีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้ในการฝึกความแข็งแรงนะครับ รูปแบบที่แปดนะครับเป็นอุปกรณ์เฉพาะประเภทกีฬานะครับที่ถูกดีไซน์ออกมาหรือถูกออกแบบมาเพื่อกีฬาชนิดชนิดนั้นโดยเฉพาะนะครับ รูปแบบที่เก้านะครับแรงต้านทานของน้ำ และและจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีรูปแบบหรืออุปกรณ์ที่ ใช้ในการฝึกแรงต้านให้เลือกอีกมากมาย เพราะฉะนั้นผู้สอนเองเนี่ยหรือผู้นักกีฬาเองเนี่ยมีความจำเป็นต้องเลือกใช้ อุปกรณ์การฝึก แรงต้านให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเองว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแรงต้านประเภทไหนเหมาะสมนะครับ ในการฝึกความแข็งแรงเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้ท่าฝึกให้มีความเหมาะสมกับประเภทกีฬา นะครับ หรือเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการฝึกว่าเราจะฝึกความแข็งแรงเพื่อเป็นความแข็งแรงพื้นฐาน หรือเราจะฝึกความแข็งแรงเพื่อให้เกิดสภาวะความแข็งแรงสูงสุด หรือเพื่อเกิดความแข็งแรงเฉพาะประเภทกีฬา เพราะฉะนั้นท่าฝึกที่ใช้ในการฝึกความแข็งแรงเนี่ยจะถูกจำแนกกว้างๆออกเป็นสามลักษณะด้วยกันนะฮะ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าท่าฝึกที่เป็นท่าเฉพาะมัดกล้ามเนื้อ หรือเรียกว่าท่า isolate นะครับท่า isolate เนี่ยเราก็จะฝึกเฉพาะมัดกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่ง ท่าฝึกเนี่ยจะเป็นท่าที่พัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแค่กลุ่มเดียว แล้วส่วนใหญ่แล้วเป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นข้อต่อเดียว ยกตัวอย่างเช่นท่า arm curl นะครับซึ่งพัฒนาความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า ท่า leg extension นะครับซึ่งเป็นท่าที่พัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เพราะฉะนั้น isolate เนี่ยจะพัฒนากล้ามเนื้อเป็น กลุ่มๆไปนะครับ ส่วนท่าเวทประเภทที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นท่าเวทที่เป็นท่าฝึกที่พัฒนากล้ามเนื้อในท่าเดียวกัน มีกล้ามเนื้อทำงานร่วมกันหลายกลุ่ม ซึ่งเราเรียกว่าท่า compound นะครับยกตัวอย่างท่าก็เป็นท่า squat bench press ท่า power clean ท่า snatch นะครับซึ่ง power clean และ snatch เนี่ยก็เป็นท่าที่เป็นพื้นฐานในการแข่งขันของกีฬายกน้ำหนักนะครับ ส่วนท่าฝึกประเภทที่สามเนี่ยครับมันเป็นท่าฝึกฝึกที่ผู้ฝึกสอน หรือผู้ฝึกทางการกีฬาทั้งหลายจะต้องออกแบบรูปแบบและวิธี ใช้แรงต้านเนี่ยให้คล้ายคลึงกับลักษณะจริงของการเคลื่อนไหวของกีฬาชนิดนั้น ซึ่งท่าฝึกพวกนี้ก็จะถูกเรียกว่า Event Specific Strength หรือ ท่าฝึกเฉพาะประเภทกีฬา